ชื่อร้านเตี๋ยวโอ่ง บายก้องภูครับ เมนูในร้านก็จะมีตั้งแต่ก๋วยเตี๋ยว ส้มตำ ยำ ข้าวคอหมูย่าง และก็เมนูทอด เมนูทอดเนี่ยก็เยอะ แล้วก็จะมีน้ำ มีโซนให้นั่งตั้งแต่นั่งกับโต๊ะเก้าอี้ธรรมดาจนไปถึงห้อยขา แล้วก็เป็นซุ้มให้ลูกค้านั่ง ส่วนมีที่ห้อยขานั่งกับพื้นก็จะมีอาหารปลาให้ สามารถสปาเท้าได้ด้วย ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวกับโอเลี้ยงครับ ตั้งแต่ที่เราเปิดแรกๆ มันจะเป็นก๋วยเตี๋ยวกับโอเลี้ยง ต่อมาก็มีเพิ่มเป็นยำส้มตำ แล้วก็เมนูทอด ยังไงก็ฝากร้านเตี๋ยวโอ่งบายก้องภูด้วยนะครับ อาหารครบ ราคาเป็นกันเองนะครับ
มาเบิ่งกันบรรยากาศร้านว่ามันเป็นจั่งใด ในส่วนตรงนี้เนาะครับ สิเป็นส่วนของโซนนั่ง นั่งโต๊ะ นั่งทานอาหารชิลๆ ในส่วนตรงนี้สิเป็นโซนนั่งห้อยขาเนาะครับ นี่ กับบรรยากาศร่มรื่น มีปลา เพิ่นบอกโซนนั่งห้อยขาสิมีอาหารปลาให้พร้อมเนาะครับนะ ตรงนี้ก็สินั่งห้อยขาคือกันครับ สปาเท้าเนาะครับเนาะ โซนทางนี้เนาะครับ กับบรรยากาศฮ้อนๆ ผู้ใดอยากเย็น เพิ่นมีโซนหนึ่ง คือโซนติดแอร์ เพิ่นมีแอร์บริการ มีสายไฟเนาะ มีรีโมท คือเย็นฉ่ำ จั่งใดก็เย็นฉ่ำเลยครับ ผู้ใดมาก็อย่าลืมแวะเวียนมาเนาะครับ เพิ่นมีแอร์บริการเรียบร้อยเลย ตรงนี้ก็สิเป็นซุ้ม สิให้บรรยากาศที่เป็นการส่วนโตเนาะครับ ไผผู้ใดมักส่วนโตนี่มาเลย มีเมนูหลากหลาย โอ้โห เต็มโต๊ะกันเลย มาเบิ่งว่ามีเมนูหยังแหน่ ราคาเท่าใดแหน่เนาะครับ มา ก๋วยเตี๋ยว มีทุกเส้นเลย มีเส้นเล็ก เส้นหมี่ หมี่เหลือง วุ้นเส้น เส้นใหญ่ มีทุกเส้นเลยเนาะครับ มีน้ำตก น้ำใส ราคาธรรมดาถ้วยหนึ่ง 40 เนาะครับ พิเศษ 50 นะ มา เมนูต่อไปตำบักหุ่ง อันนี้สิเป็นตำป่าเนาะ ราคา 60 บาท เมนูของทอดนี้สิเป็นทอดรวม ทอดรวมเมนูนี้ 50 บาทเนาะครับ แล้วก็เมนูข้าวคอหมูย่างจิ้มแจ่วเนาะครับ 60 บาท แล้วก็เมนูยำกุ้งสดแซลมอนนะครับ จานนี้ 150 นะครับ แล้วก็เมนูเฟรนช์ฟรายทอด ชุดนี้ 50 บาทเหมือนกันครับผม แล้วก็เมนูตำไทย 60 บาท แล้วก็เมนูน้ำหลากหลายเลย กินนี่ทุกอย่างในนี้ แก้วใหญ่ๆ แบบเนี้ย 20 บาทเองพี่น้อง เบิ่งเส้นเพิ่นดูครับพี่น้อง นี่อะ เบิ่งดูพู้น เป็นตาแซ่บฮ้าย เห็นว่าละกะได้ มาชิมน้ำซุปกันก่อนเนาะ กินก๋วยเตี๋ยวก็ต้องชิมน้ำซุป หอม มันสิหอมเครื่องเทศที่เพิ่นปรุง บ่ต้องปรุงเลยสำหรับผมนะ มาเบิ่งหมู เนี่ย หมูนุ่มๆ เลย เปื่อย บ่ต้องยำยากเลย ผู้ใดบ่มีแข้ว ผู้เฒ่าบ่มีแข้วเนี่ย ถือว่าติดใจเลยครับผม แซลมอนกับยำกุ้งสด มาชิมกันว่ามันสิแซ่บส่ำใด แซลมอนตอนใหญ่ๆ เลยครับ เนี่ย เบิ่งเอา อื้อหือ ของมันสดอีหลีครับ สด แซ่บ เข้าถึงเครื่อง บอกเลยว่าห้ามพลาด สายกินห้ามพลาดเลย เมนูน้ำเมนูเด็ดของร้านนี้เลยครับ เพิ่นบอกว่าสุดยอดอีหลี โอเลี้ยงร้านนี้บ่คือร้านอื่น มันกลมกล่อม บ่หวานมาก คนที่รักสุขภาพนี่ถือว่ากินได้เลย ผมนี่เป็นคนมักกินโอเลี้ยงอยู่แล้ว ถือว่าแซ่บเลยครับ ถือว่าผ่านเลยร้านนี้ ร้านเนี่ยสำหรับจุ้มใดหมู่เนี่ย หมู่หลายๆ เนี่ย สิกินข้าวแต่ละมื้อเนี่ย มันสิยากว่า เอ้ย บักหนึ่งอยากกินก๋วยเตี๋ยว บักหนึ่งอยากกินข้าว บักหนึ่งอยากกินตำบักหุ่ง บาดเนี่ยบ่ต้องเกี่ยงกันละ เนี่ย ร้านเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวโอ่งน้องภู มีครบทุกอย่างให้กินเลย มีทั้งก๋วยเตี๋ยว มีทั้งเมนูข้าว เมนูทอด เมนูยำ เมนูตำบักหุ่ง ของหวงของหวาน น้ำหวาน มีครบหมดทุกอย่าง แล้วก็ราคาน่ารัก มิตรภาพ บอกเลยว่าเป็นแหล่งรวมของนักศึกษา น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยครับผม
มาที่เดียวครบ
มาที่เดียวครบจบทุกเมนู แซ่บถูกใจ รสชาตินี้ถูกใจคนสกลเลยครับผม ก็แนะนำมาอุดหนุนกันหลายๆ ครับ ขอบคุณครับ